ครับนี่ใส่ขากาวนานะครับปลั๊กอยู่ใส่ละ ตัวปลั๊กตัวนี้ นี่ผมต่อมาใหม่ อันนี้วิธีใส่ตัวเนี้ยส่วนมากคนชอบใส่ผิด เห็นไหมครับ มันจะมีรูตรงเนี้ย รูตรงนี้ ตรงขาคันเร่งเนี่ย <coughs> ให้เอาขาตัวนี้ สวมในรู ถ้าสวมไม่ได้มันจะเร่งไม่ได้นะครับแล้วก็ติดโคน นี่เห็นอยู่ นะครับ แล้วก็บิดกลับ บิดกลับมันต้องเด้งนะ มันต้องเด้ง แล้วก็ใส่น็อตยึด อยู่คนเดียวครับ เลยใส่โชว์ไม่ได้ แล้วก็ใส่ปลั๊กเสียบปลั๊ก K913 S2 หรือ SX ใส่ขากาวนาต้องใส่ให้รู ตรงรูคันเร่งด้วย ตัวเซ็นเซอร์กาวนานะครับ โอเคฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับผม